พี่น้องครับ มาเห็นนี่ มาเห็นคุณแม่เพิ่นกำลังเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ เดี๋ยวขอไปถามเพิ่นเบิ่ง อ้าว สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้บ้านอีหยังครับเนี่ย
บ้านใหญ่ค่ะ
บ้านใหญ่ตำบลเมืองคงบ่ครับ
ค่ะ
บ้านใหญ่ตำบลเมืองคง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษเฮาเนาะ
ค่ะ
อันนี้เฮ็ดอีหยังอยู่ครับเนี่ย
โสกหญ้าค่ะ
โอ้ เอาออกจากอันนี้บ่ครับ
ค่ะ ผักคะน้า
คะน้าบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
ปลูกแบบปลอดสารเลยบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
เบิ่ง เพราะว่าสังเกตเบิ่งใบมันมีแมลงกินเนาะ
ค่ะ
แสดงว่าปลอดสารแม่นบ่เนี่ย
ค่ะ หญ้าหลายแล้ว
ครับ เก็บไปหลายชุดแล้วบ่ครับเนี่ย
บ่ กำลังชุดหนึ่งค่ะ
โอ้ เก็บไปได้ชุดหนึ่งบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
อันชุดที่สองกำลังสิเก็บก็เลยมาเอาหญ้าออกบ่
ค่ะ
เฮาเอาไปขายในตลาดราษีเฮานี่บ่ครับเนี่ย
ค่ะ
ผมเห็นอยู่ทางพุ้นคือปลูกผักกาดนำบ่ครับทางพุ้น
ค่ะ
โอ้ ปลูก
แมงมัดหลายแฮงโพดค่ะ บ่ได้ฉีดยา
บ่ โอ้ คือว่าเฮาปลูกแบบไร้สารเลย บ่ฉีดยาเลยบ่ครับ
ค่ะ ผักมันเฮ็ดหลายอย่างใส่กันค่ะ แล้วบ่ได้ฉีดค่ะ
ก็เลย
มียาสิฉีดซ้ำเลยค่ะ
คืออยากให้พี่น้องชาวราษีไศลเฮาได้กินผักแบบปลอดสารนำเนาะ ผมคือจั่งเห็นแถวๆ นี่เพิ่นพุ้น ทางพุ้นเขียวไปเบิดเลย เพิ่นปลูกผักสวนครัวอีหยังเบิดเลยบ่ครับ บ้านใหญ่นี่
ค่ะ
เพิ่นมีอาชีพ นอกจากทำนาแล้วนี่เพิ่นก็ปลูกผักนำบ่
ค่ะ บ่ได้ไปไสค่ะ ก็ปลูกเล่นๆ ไปจั่งซั้น
โอ้ ปลูกบ้านนี่ผู้ใดล่ะครับเอาไปขายให้
เจ้าของค่ะ
เจ้าไปขายเองเจ้าเลยบ่
ค่ะ
โอ้ ไปขายอยู่นำตลาดราษีเฮานี่บ่
ค่ะ
เอาไปขายยามจักโมงครับเวลาไป
มันเดี๋ยวนี้ไป 2 โมงกว่าๆ ค่ะ เพราะว่าออกมาเก็บยามมื้อเช้า บ่ได้เอาไว้ตอนแลงค่ะ
โอ้ ส่วนมากนี่เอาไปขายส่งหรือขายปลีกครับ
ขายปลีกค่ะ
ขายให้ชาวบ้านทั่วๆ ไปเพิ่นมาซื้อนี่บ่ครับ
ค่ะ ค่ะ มันบ่หลายเด้ค่ะ
บ่ครับ มันบ่ค่อยหลายปานใดเนาะนี่เนาะ สังเกตเบิ่ง ปลอดสารเลยเนาะครับเนาะนี่
ปลอดสารค่ะ โสกหญ้าให้งัวให้ควาย
เอานี่ล่ะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งเพิ่นปลูกคะน้าบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
คะน้าแบบปลอดสารเลยเด้อครับพี่น้องครับ สังเกตเบิ่งก็ได้เนาะ ค่ะ คันเฮาใส่สารนี่มันหญ้าสิบ่ค่อยมี แมลงสิบ่ค่อยมีเนาะ
ค่ะ
แต่ว่านี่เจ้าปลูกนี่แบบบ่ได้ใส่สารเคมีเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ เห็นบ่พี่น้อง นี่ มันก็สิมีฮอยแมลงเจาะๆ เพราะว่าเฮาปลอดสารแท้ๆ เนาะ ของแท้เนาะ
ค่ะ
คุณยายอยู่บ้านใหญ่บ่ครับคุณยาย
ค่ะ
นั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็คือวิถีของชาวบ้านใหญ่
ตอนผักงาม
บ่ครับ มามื้อนี้ มาช่วงมันบ่งามเนาะครับเนาะ เป็นวิถีของชาวบ้านใหญ่พี่น้อง โอ้ ลมแฮงเนาะครับมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
บ้านใหญ่ ตำบลเมืองคง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับ พี่น้องครับ เพิ่นมีอาชีพนี่ครับ ปลูกผักปลูกหญ้าไปขายอยู่ตลาดราษีไศลเฮานะครับ อ้าว ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ คุณแม่เด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ